สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ part นี้นะครับเป็น part ที่ 7 แล้วนะครับเราก็เดินทางจากจังหวัดน่านนะครับมาจะถึงอำเภอด่านซ้ายกันอยู่อีกสักแป๊บๆแล้วล่ะนะครับเดินทางกันอีกไม่ไกลนะครับ หลายๆท่านอาจจะงงนะฮะว่าทำไมช่วงหลังๆมาทำไมผมถึงไม่ค่อยขึ้นแผนที่ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะก็เนื่องด้วยนะครับ <laughs> ปักหมุดหาตัวนี้ยากมากเลยนะครับไม่มีจุดอ้างอิงเลยนะก็เอาเป็นว่าผมขึ้นระยะทางบางช่วงบางตอนไว้ให้นะครับจะได้อนุมานว่าอ๋อมันออกจากตรงนี้มาประมาณกี่กิโลเมตรนะครับจะได้มีจุดอ้างอิงเนาะ ปักหมุดก็ค่อนข้างจะยากนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะตอนนี้ผมอยู่ในช่วงของ ภูเขานะครับที่ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนเหมือนกันนะครับหลังจากพ้นเนินนี้ไปผมจะขึ้นเขาอีกยาวพอสมควรเลยนะครับ บริเวณหมู่บ้านนี้นะครับจะเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดกำเนิดของลูกเสือชาวบ้านนะครับ หลังจากที่ part ที่ 6 นะครับได้พูดถึงยุทธการรบนะครับของไทยกับประเทศลาวนะครับมา part นี้นะครับมาพูดถึงจุดเริ่มต้นของลูกเสือชาวบ้าน ในประเทศไทยแล้วกันนะครับ เสือชาวบ้านเป็นกลุ่มทหารอาสาสมัครที่มีการจัดกิจกรรมผ่านการลูกเสือก่อตั้งขึ้นในปี 2497 ครับโดยตำรวจตระเวนชายแดนจะฝึกสอนให้ชาวบ้านได้รู้จักการดูแลความปลอดภัยในหมู่บ้านการป้องกันตนเองตลอดจนการสอดแนมรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดนเป็นอันดับต้นครับเพื่อป้องกันการคุกคามของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยครับ ลูกเสือชาวบ้านครับได้ถูก เริ่มต้นนะครับในปี 2512 ครับโดยบุคคลที่มีบทบาทในการก่อตั้งคือพลตำรวจตรีสมควรหริกุลผู้กำกับตำรวจชายแดนเขต 4 พลตำรวจตรีเจริญฤทธิ์ จำรัดโรมรันรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครับ นอกจากนี้ก็ยังมีข้าราชการท้องถิ่นอีกหลายท่านครับได้จัดการอบรมลูกเสือชาวบ้านรุ่นที่1ครับเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2514 ครับที่บ้านเหล่าก6ตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับตอนนั้นยังเป็นอำเภอด่านซ้ายอยู่นะครับ ความมุ่งหมายแรกๆเลยนะครับที่ได้จัดตั้งลูกเสือชาวบ้านขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะสร้างความสามัคคีในหมู่ข้าราชการและประชาชนครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ส่งข่าวและรวบรวมข้อมูลให้กับทางข้าราชการครับเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์โดยการทดลองจัดตั้งสมาชิกอาสาตำรวจตระเวนชายแดนครับการจัดตั้งชุดคุ้มครองตำบลการฝึกชาวบ้านให้รู้จักรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านของตนเองครับแล้วก็ได้นำเอาวิธีการของลูกเสือเนี่ยมาประยุกต์ใช้ครับ ขออนุญาตพูดถึง ลูกเสือชาวบ้านเพียงเท่านี้พอนะครับก็ใครที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับในส่วนนี้ก็สามารถที่จะไปค้นหาได้นะครับอินเทอร์เน็ตก็มีครับหนังสือก็มีพอสมควรนะก็ใครที่สนใจเรื่องนี้ก็สามารถที่จะไปสืบค้นเพิ่มเติมได้นะครับ หลังจากขึ้นเขามาสักพักหนึ่งนะครับเราก็จะ ลงเขากันยาวๆนะครับโดยจะผ่านกับอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายด้วยนะ แล้วก็จะมีน้ำตกอยู่ทางข้างซ้ายมือนะครับก็จะมีหลายน้ำตกเหมือนกันแต่ว่า ผมไม่ได้จอดแวะดูนะครับก็อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายเนี่ยคราวก่อนผมมาแล้วผมอ่านชื่อผิดนะผมก็โดนขยี้ไปเละเลยเหมือนกันนะแบนเป็นมดเชียนะฮะ แบนอย่างกับแมงสาบโดนเหยียบเลยนะก็ขออภัยด้วยจริงๆครับตอนนั้นขับรถมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งแล้วก็พูดแล้วไม่รู้อยู่ฮะอยู่ๆมีป้ายขึ้นมาแล้วก็เลยอ่านนะพออ่านปุ๊บแล้ว มันเป็นคำที่เราไม่เคยพูดมาก่อนนะครับ <laughs> มันก็เลยอาจจะดูงงๆอ่ะมันนะมัน ก็แบล็งกันได้นะใช่ไหมคนเราใครจะทำ ถูกจะพูดถูกอยู่ตลอดเวลานะมันต้องมีพูดผิดกันบ้างสิใช่ไหม ขยี้ผมอยู่นั่นแหละ <laughs> นะครับไม่เป็นไรฮะถือว่าติเพื่อก่อนนะครับทุกคนครับอันไหนที่ผมพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะนะครับบางอันก็ไม่ตัดหรอกนะปล่อยไปอย่างนี้แหละนะฮะ เขาช่วงนี้นะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดผมน่าจะใช้ประมาณเกียร์3ลงมานะครับความเร็วแล้วก็ลงมาประมาณ 40-50 กิโลเมตรนะครับก็จะมีแตะเบรกบ้างนะในช่วงของการเข้าโค้งนะครับก่อนถึงโค้งจะเหยียบเบรกนะพอเข้าไปในโค้งก็จะ ความเร็วพอเอาอยู่แล้วเนี่ยก็จะยกเบรกขึ้นนะครับเนี่ยอย่างสมมติเวลาจะถึงโค้งเนี่ยตรงนี้ผมจะเหยียบเบรกแล้วนะครับเอาความเร็วให้มันเหมาะสมกับที่เราเอาอยู่นะแล้วเราก็จะปล่อยให้มันเข้าโค้งไปนะครับ ก็ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับขับรถเป็นแล้วอาจจะเก่งกว่าผมด้วยซ้ำไปนะผมก็ แชร์นะครับวิธีการที่ผมใช้เนาะผมเองก็ไม่ใช่ว่าคนขับรถเก่งอะไรมากครับ ก็เป็นแค่คนธรรมดานะ <laughs> ไม่ได้เป็นนักแข่งอะไรนะก็ ใช้ชีวิตอยู่บนรถค่อนข้างเยอะครับก็เลยจะมีวิธีการขับที่เรียนรู้มาเองนะบางอย่างก็ได้เทคนิคจากท่านอื่นมาบ้างนะครับ ไหนๆก็ผ่านอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายแล้วนะครับก็เลยขออนุญาตพูดถึง ประวัติเขาสักนิดนึงแล้วกันนะครับ อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายครับตั้งอยู่ในเขตอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับครอบคลุมพื้นที่3ตำบลได้แก่ตำบลนาแห้วสงพาและตำบลเหล่ากอหกนะครับมีเนื้อที่ประมาณ 73,225 ไร่ครับหรือราวๆ117 ตารางกิโลเมตรครับด้วยสภาพขุนเขาที่สูงชันสลับกันในพื้นที่อำเภอนาแห้วประกอบกับเป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับสภาพป่าส่วนใหญ่เป็นป่าดิบชื้นครับซึ่งมีที่ราบน้อยจุดที่สูงสุดอยู่ประมาณ 1,408 เมตรครับจากระดับน้ำทะเลนะสภาพอากาศค่อนข้างเย็นตลอดปีครับเนื่องด้วยความอุดมสมบูรณ์ของป่าธรรมชาติซึ่งมีพันไม้อยู่หนาแน่นครับในฤดูหนาวเนี่ยก็เลยจะค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะครับ ในสมัยก่อนนะครับจะมี การทำสัมปทานป่าไม้นะครับแล้วก็ราษฎรตำบลแสงพาเนี่ยได้รวมตัวกันเมื่อเดือนธันวาคมปี 2530 จนถึงเดือนมกราคม 2531 ครับได้คัดค้านไม่ให้ทำไม้ครับทางราชการได้พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็เห็นชอบครับก็เลยได้ระงับการทำไม้ไว้ก่อนนะต่อมาในปี 2532 ครับก็ได้มีการยกเลิกการทำไม้สัมปทานทั้งหมดเลยนะครับเพื่อเป็นการยุติการทำไม้สัมปทานครับ นี่จะเป็นทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับที่แรกนะครับกะว่าจะขับรถตรงเข้าไปนะเพราะว่าจะมีภูหัวห้อมให้เราได้ชมวิวกันนะครับแต่ปรากฏว่าคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยมองว่าช่วงนี้อุทยานแห่งชาติเขาปิดอ่ะไม่อยากจะเข้าไปรบกวนนะครับก็เลยถอยหลังออกมานะครับแล้วก็เดินทางไปยังถนนหมายเลข1268เช่นเดิมนะครับโดยถนนสองข้างทางช่วงนี้ก็จะมีธรรมชาติที่สวยงามนะครับแล้วก็ทางซ้ายมือก็จะมีน้ำตกเยอะพอสมควรเลยนะซึ่งผมก็ไม่ได้แวะจอดดูสักครั้งเลยนะครับ เป็นเพราะว่ามาคนเดียวด้วยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเมื่อยล้ากับการเดินทางนะครับ การขับรถ ที่เป็นเกียร์ธรรมดาในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผมก็ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรนะ แต่ถ้าพูดถึงให้ขับเกียร์ออโต้มาไม่บางทีก็สงสารรถฮะ ด้วยความที่ผมไม่ได้ใช้รถญี่ปุ่นเนาะ รถคันนั้นมันไม่ค่อยเก่งเรื่องในดอยขึ้นดอยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นดอยขึ้นเขาเนี่ยถือว่าสนุกสนานกันเลยนะ <laughs> นะครับ แต่พอเป็นรถยี่ห้อที่ผมใช้คันนั้นน่ะ โอ้เจอดอยนี่มันแก๊สฮะนะครับ มันไม่ค่อยจะไหวไม่ค่อยจะสู้ดอยเลยนะฮะ ถึงอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายกันต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แต่เดิมเนี่ยนะครับอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนี่มีชื่อว่าอุทยานแห่งชาตินาแห้วนะครับเป็นอุทยานที่อยู่ในอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ ได้รับการอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อเป็นอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2549 ครับ เนื่องจากภูสวนทรายเป็นภูเขาที่โดดเด่นที่สุดในพื้นที่อุทยานครับ ก็ในอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายเนี่ยนะครับมีหินอยู่ 4 ก้อนที่เป็นตัวแทนทางด้านประเพณีและวัฒนธรรมของคนท้องถิ่นครับ มีเนิน 1255 และเนิน 1408 เป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ของสมรภูมิบ้านร่มเกล้าครับ บนภูสวนทรายก็จะมีจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพอย่างมากมายเลยนะครับ ผมเองก็หมายตาหมายใจนะครับว่าจะมีโอกาสมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ แต่ว่าพอว่างงานก็ติดโควิดนะครับ พอโควิดไม่มาก็วุ่นวายกับงานนะครับ ก็เสียดายครับไม่ได้กางเต็นท์ที่นี่สักทีนะว่ามีโอกาสนะครับผมจะมารีวิวสถานที่กางเต็นท์ตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ ตรงนี้ฝนก็เริ่มจะตกลงมาอีกรอบนึงแล้วนะครับ ก็พี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้น่าจะจอดใส่เสื้อกันฝนนะครับ ก็ไม่ได้ทักทายนะ <laughs> กลัวเขาจะงงฮะว่ากดแตรใส่เขาทำไมนะจอดก็ไม่ได้ขวางทางนะ นะใจก็อยากจะทักทายผมชอบนะอยากจะขี่อย่างนี้บ้างนะแต่ว่าฝนตกมาก็น่าจะเปียกปอนกันพอสมควรนะครับเอาเป็นว่านั่งขับรถกระบะสบายๆแบบนี้ดีกว่านะใส่ของได้เยอะด้วยนะ ขับรถลงเขามาไม่นานครับก็จะเจอกับบ้านหัวนานะครับ ซึ่งที่เนี่ยก็จะ มีจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือวัดศรีโพชัยนะครับ คราวก่อนมาไม่ได้แวะนะครับ มารอบนี้ก็เช่นเคยครับไม่ได้แวะอีกแล้วนะครับ แต่ว่าผมแอบแวะไว้แล้วรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะแล้วกันว่าผมไปเจออะไรมาบ้างนะครับ ขออนุญาตพูดถึงวัดศรีโพชัยกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็เป็นวัดที่ ถูกเริ่มสร้างในปี 2090 นะครับ ตั้งวัดเมื่อปี 2375 ครับ โดยกลุ่มนายพรานจากเวียงจันทร์ มีหัวหน้าชื่อนายเชียงพาครับ ซึ่งอพยพครอบครัวและญาติพี่น้องมาจาก ลาวนะ มาจากลาวนะครับ จากเวียงจันทร์นะครับ มาตั้งถิ่นฐานเป็นปึกแผ่น แล้วสร้างวัดขึ้น ตั้งชื่อว่าวัดศรีโพชัยนะครับ ชาวบ้านมักจะเรียกกันว่าวัดบ้านแสงพานะครับ ก็ วัดนี้นะครับตั้งอยู่ที่บ้านแสงพาหมู่ที่1นะครับตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ ตัววัดเองก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ เป็นวัดที่เก่าแบบเก่าจริงๆจังๆเลยนะ คือเดิมๆ โอ้โหแบบผมเข้าไปดูวันนั้นแล้วแบบประทับใจมากนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมมีเวลาว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะจัดช่วงนั้นมาให้ดูแยกไว้ต่างหากเลยนะครับ ก็พอดีมีอีกทริปหนึ่งที่ผมจะนำเสนอนะ แล้วก็ได้ผ่านเส้นนี้พอดีนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผม มีเวลาแล้วก็โอกาสเหมาะสมนะครับ ผมจะตัด ส่วนนั้นมาให้ดูกันนะครับ วันที่ผ่านมารอบนั้นก็เจอแต่ น่าจะเป็นเจ้าอาวาสหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจไม่ได้ถามท่าน ผมก็ชวนท่านคุยนะฮะก็ ไม่ได้ถามอะไรมากก็ไม่อยากรบกวนแกเนาะแกน่าจะ ติดธุระอยู่นะครับ ผมก็นมัสการแล้วก็ขออนุญาตถ่าย บอกว่าจะไปลง YouTube นิดๆหน่อยๆนะครับอะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกเอาเลยตามสบายเลยลูกไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ก็เป็นพระที่พูดจาได้ฉะฉานมากเลยนะฮะไม่ต้องซีเรียสด้วยนะ <laughs> นะครับ ก็เป็นพระที่ค่อนข้างจะมีอายุนะแต่ว่าพูดจาทันสมัยมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับแยกนี้นะครับเป็นแยกที่เราสามารถที่จะไปอำเภอท่าลี่ได้นะครับ ก็จะเป็นทางที่ลัดไปตามแม่น้ำเหืองนะแม่น้ำเหืองก็คือที่ผมได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี่แหละนะครับ จริงๆเมื่อก่อนก็ไม่ได้ทราบนะครับประวัติพวกนี้ก็เพิ่งจะมาทราบตอนที่มาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนี่แหละนะครับ หลังจากที่เราผ่านแยกเมื่อกี้นะครับ เราจะไม่ได้อยู่บนถนนหมายเลข 1268 แล้วนะครับ จะเป็นถนนหมายเลข 2113 นะครับ ก็ ถนน 1268 ก็สิ้นสุดตรงเมื่อกี้แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเลี้ยวซ้ายไปเมื่อ สักครู่นะครับที่ไปทางท่าลี่เนี่ยรู้สึกจะเป็นถนนหมายเลข 2114 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านเหมืองแพร่นะครับ น่าจะเป็นบ้านเหมืองแพร่แล้วก็ จะมีห้างไม่ใช่ห้างดิเรียกเป็นร้านสะดวกซื้อที่มีแบรนด์นิดนึงแล้วกันอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอำเภอนาแห้วก็จะตรงไปอีกประมาณกิโล2กิโลนะครับ ผมเองเคยผ่านบ้านเหมืองแพร่ครั้งแรกนะครับ ก็ตอนที่ถ่ายทำคลิปที่เดินทางจากด่านซ้ายไปน่านนี่แหละนะครับ แล้วก็สะดุดกับชื่อเหมืองแพร่นะ เพราะว่าชื่อไปคล้องกับจังหวัดแพร่นะ แต่ว่าผมหา ความเชื่อมโยงไม่เจอนะครับ ก็เลยหาประวัติของหมู่บ้านมาอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเพลินๆนะครับ ก็บ้านเหมืองแพร่นะครับ ตำบลนาแห้ว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยเนี่ย เป็นชุมชนที่มีขนาดเล็กครับ อยู่ติดกับชายแดนสปป.ลาวครับ ที่นี่ก็มีวัฒนธรรมเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 500 ปีครับ เป็นพื้นที่ที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญระดับประเทศอย่างศึกร่มเกล้านะครับ รวมถึงมีบ่อเกลือกลางลำน้ำเหืองนะครับ เป็นสถานที่สำคัญที่เกี่ยวพันกับการดำรงชีวิตของผู้คนในชุมชนในอดีตนะครับ บ้านเมืองแพร่เนี่ยนะครับ อยู่ห่างจากชายแดนลาวอยู่ไม่เกิน 20 เมตรนะครับ ก็ มีแม่น้ำเหืองขวางกั้นนะครับ เป็นพรมแดนสมมติอยู่นะครับ ในอดีตเนี่ย ชุมชนบ้านเหมืองแพร่เนี่ยก็ตั้งอยู่ทั้งสองฝั่งของลำน้ำเหืองเนี่ยแหละนะครับ ชาวบ้านทั้งหมดก็ต่างเป็นเครือญาติที่ดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพโดยการข้ามแม่น้ำไปมาครับ ต่อมาเมื่อมีเหตุการณ์ปักปันเขตแดนครับ ก็ ได้ถูกแบ่งแยกออกจากกันนะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์ทางด้านเครือญาติก็ยังอยู่เช่นเดิมนะครับ ในอดีตเมื่อ100กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีการค้นพบบ่อเกลือสินเธาว์กลางแม่น้ำเหืองโดยบังเอิญครับ เมื่อน้ำในแม่น้ำเหืองลดลงจนชาวบ้านเนี่ยเดินไปพบกับดินริมแม่น้ำที่มีลักษณะเป็นเกล็ดขาวๆครับ จึงมีการขุดลอกลงไปด้านล่างนะครับ ว่ามีเกลือเม็ดสีขาวอยู่ด้านล่างอีกไหมนะครับ เมื่อขุดลงไปก็พบว่ามีก้อนหินลักษณะที่มีสีดำปนเทาขวางอยู่ และมีสายน้ำเล็กๆไหลผ่านก้อนหินออกมาครับ เมื่อชิมดูก็ปรากฏว่ามีรสชาติเค็มมากๆครับ ชาวบ้านเลยช่วยกันทดลองเอาน้ำนั้นมาต้ม พอแห้งแล้วเนี่ยก็เกิดเป็นเกล็ดสีขาวของเกลือขึ้นมาครับ ผู้นำหมู่บ้านได้ตกลงกันว่าต้องไปหาโพรงไม้มาสวมไว้นะครับ เพื่อสะดวกในการนำมาใช้ และโพรงบ่อเกลือกลางแม่น้ำเหืองยังปรากฏให้เห็นมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ ก็นับว่าเป็นบ่อเกลือที่แปลกนะครับ เพราะว่าเกิดอยู่กลางลำน้ำนะครับ ก็มีจริงๆมีอีกหลายแห่งเนาะเกลือสินเธาว์ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็ที่เห็นดังๆก็จะเป็นบ่อเกลือที่จังหวัดน่านนะครับ แล้วก็ยังมีที่ไหนอีกอ่ะ มีช่วงของอำเภอนครไทย ไปอำเภอด่านซ้ายตรงนั้นตรงนั้นก็มีใช่ไหมครับโอ้ใกล้กับตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีที่ทางอีสานนะครับ ทางที่ไปวัดคำชะโนดตรงนั้นก็มีนะ แต่ตรงนั้นผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาน้ำเกลือไม่รู้เขาเจาะมายังไงเนาะเดี๋ยวมีโอกาสผมจะลองไปสืบดูอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับ part นี้นะครับขออนุญาตจบไปที่นี้ก่อนนะครับยังเหลือ2 part ที่จะเดินทางไปยังอำเภอด่านซ้ายนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ ตรงไหนที่ผมพูดผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค ผมเจอกันต่อไป part หน้านะครับสำหรับ part นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ